กางเกงยีนสีดำครูเคทชอบมาก ๆ เลยทุกคน แล้วก็วันนี้อยากจะมา styling ให้ทุกคนดูนะว่ามันสามารถใส่กับเสื้อผ้าอะไรแล้วทำให้คุณดูดี นอกจากกางเกงยีนสีดำกับเสื้อยืดยังทำอะไรได้อีกเยอะเลย อย่างลุคแรกเนี่ยครูเคทใส่เป็นเสื้อสไตล์ feminine สีส้มดำหลาย ๆ คนเคยเห็นเสื้อตัวนี้นะ ทีนี้ความน่าสนใจของมันคือครูเคทอยากให้ทุกคนดูข้างหลังมันเป็นโบผูกแบบนี้ใช่ไหม อันนี้คือลุคแรกที่คุณสามารถใส่ได้ แล้วก็นำเสื้อใส่เข้าไปในกางเกง ด้วยเสื้อตัวนี้บางคนก็จะคิดว่าจะต้องใส่ไปทำงานอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถใส่กับกางเกงยีนแล้วก็ดูน่ารักมากๆเลยเนาะมีมีความเป็นผู้หญิงผู้หญิง ครูเคทใส่เป็นรองเท้าส้นสูงหัวแหลมครูเคทว่ามันดูน่ารักมากๆเลย นี่คือลุคที่หนึ่งกับเสื้อตัวนี้อันที่สองคุณสามารถใส่เป็นแบบนี้ก็ได้ จะได้อารมณ์แบบ relax สบายๆ หรือว่าคุณจะเปลี่ยนรองเท้าก็ได้ ถ้าเป็นด้านบนแบบนี้ครูเคทเปลี่ยนเป็นรองเท้าบัลเล่สีดำครูเคทว่าน่ารักดีนะ มันก็ได้ความแบบ casual casual เบาๆ สบายๆ ลุคที่สามครูเคทลองทำแบบนี้ผูกโบข้างๆ ทุกคน มีความเรโทรย้อนยุคเบาๆ แล้วก็ดูหวานๆเนาะครูเคทจะทำให้เห็นนะ เวลาคุณใส่เสื้อแบบนี้ขึ้นมาแล้วใส่กับเสื้อสูทที่แบบทางการทางการอะมันดูเหมือนไปทำงานเหมือนแบบพนักงานแบบสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยมันดูแบบน่าเบื่อ it's boring เพราะฉะนั้นถอดมันออกแล้วเอามาใส่กับกางเกงยีนสีดำแบบนี้ แล้วก็ปรับเรื่องรองเท้า มันก็ดูชิคดูมีสไตล์ขึ้นมาทันที แล้วโยนเสื้อ blazer ทางการนี้ออกไป มาลุคต่อไปนะครูเคทใส่เป็นเสื้อทำงานแบบนี้สีขาว เขาเรียกว่าเป็นเป็น blouse ของผู้หญิงเนาะเป็นเสื้อผู้หญิง ก็จะมีdetail ความเป็น feminine ตรงช่วงคอแบบนี้ครูเคทชอบมากๆเลยทุกคนแล้วก็เหมือนเดิมนะผู้หญิงหลายๆคนใส่เสื้อไปทำงานแล้วก็เบื่อมากๆ หยิบมันออกมาใส่ไปเที่ยว ใส่ไปเดทกับผู้ชาย แล้วคุณจะได้รู้สึกถึงความแบบเฮ้ยฉันเป็นผู้หญิงที่ฉลาดเหลือเกินฉันซื้อเสื้อผ้ามาแล้วก็ใส่ได้หลายโอกาส แล้วคุณก็สนุกกับตัวเองด้วยเนี่ยมีหลายๆคนนะมาตามครูเคทหรือมาเรียนกับครูเคทหรืออยู่ในห้องแต่งตัวครูเคทเนี่ยก็จะบอกเหมือนกันหลาย ๆ คนเลยว่าเรียนกับครูเคทเห็นครูเคทแล้วเอาเสื้อผ้าที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้ได้ประหยัดเงินช้อปปิ้งไปได้เยอะเลย บางคนก็ไปยืนหน้าตู้เสื้อผ้าเสื้อผ้าที่ไม่เคยใส่ก็นำกลับมาใช้ได้ นี่ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะเสื้อ blouse ของผู้หญิงที่มันมีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงกับกางเกงยีนเอวสูงสีดำครูเคทมีความรู้สึกว่าลุคเนี้ยมีความเรียบหรูดูแพง แล้วก็ข้างบนเป็น feminine แล้วเนอะครูเคทขอเพิ่มรองเท้าเป็นสไตล์ masculine นิดนึงรองเท้าโลเฟอร์สีดำหนังกำมะหยี่หัวแหลมเบาๆ เพื่อเพิ่มความเฉี่ยวความสง่าให้กับลุคของครูเคทลุคนี้มันเก๋มากๆ แล้วมันก็ใส่ได้หลายโอกาสเลยนะ มีความรู้สึกว่าเหมือนนักขี่ม้าเหมือนกัน <laughs> ก็อยากให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณมีอยู่เนอะไม่ใช่ชุดทำงาน ฉันเปิดตู้เสื้อผ้ามาแล้วฉันก็เบื่อกับมัน แล้วก็เห็นแล้วก็ท้อแท้ใจ คุณจะต้องเติมพลังให้กับตัวเองนะ เมื่อคุณเห็นคุณค่ากับสิ่งที่คุณมีอยู่ถึงแม้ว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆคุณรู้ไหมว่าชีวิตคุณมันจะเปลี่ยนแปลงเพราะความคิดแค่นี้และสิ่งเล็กน้อยพวกนี้มันจะเพิ่มพูนให้คุณมีทุกสิ่งในชีวิตที่คุณต้องการ ขอให้ผู้หญิงทุกคนมีความสุขกับการแต่งตัวนะคะ